ดาราสาวดังชมเปราะเลือกคนไม่ผิดให้คนนี้เป็นสามีและพ่อของลูก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ขยันทำงานช่วยกันสร้างครอบครัวจนมีวันนี้ระหว่างนักร้องพิธีกรชื่อดัง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตและยิวฉัตรมงคลสมแก้วทั้งคู่แต่งงานมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน และช่วยกันทำงานจนมีครอบครัวที่เพียบพร้อมและอบอุ่นมากๆล่าสุดทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการมาครบสองปีแล้ว หนุ่มยิวโพสต์วันครบรอบแต่งงานบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบสองปีภรรยาของฉัน ในนาที่สาวเจนนี่ร่ายยาวเผยความในใจที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีมากๆเป็นคนหนึ่งที่มีสามีดีโชคดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโดยบอกว่า สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเราค่ะที่รักสองปีที่แล้วนะแต่งงานกันเวลาผ่านไปเร็วมาก อยากจะบอกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณสามีมากๆนะคุณเก่งมากเก่งมาตลอดและเก่งแบบก้าวกระโดด ขอบคุณที่ทำให้เขามี safe zone ที่ปลอดภัยขอบคุณสำหรับการเปิดโลกใหม่ๆพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆมุมมองใหม่ๆให้เขาได้เรียนรู้ขอบคุณที่เป็นสามีที่ดีไม่นอกลู่นอกทางเลยสักครั้ง ขอบคุณที่โคตรเป็นพ่อที่ดีมากๆของลูกลูกจะโตขึ้นลูกจะต้องภูมิใจมากๆยังยืนยันคำเดิมเสมอ ว่าเขาเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดสุดท้ายนี้จะบอกว่ายินดีกับความสำเร็จของธุรกิจของตัวเองด้วยนะ รักยิวค่ะ